แป๊บนึงนะคะ พี่บูหยิบกล้องอยู่
ดูตั้งกล้องไปพี่บอกเดี๋ยวรอตั้งกล้องข้างนอก
เอ้ยทุกข้างนอกตะโกนแอนนาไทยแลนด์แอนนาไทยแลนด์นะคะ
โอ้ยตื่นเต้นแม่
ได้ยินเรารู้สึกยังไงแอนนาไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิตอนเนี้ย
ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เยอะมาก
ข้างนอกนะคะ ได้ยินเสียงแอนนาไทยแลนด์ เต็มที่เลย อ่ะจี้ไปเช็คแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะ เสร็จยังเขาเสร็จยัง พ่อฝากฝากอันนี้ด้วย สี่ใบเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
พี่บูเสร็จยังคะพี่ตู่ กำลังใช่ปะใกล้แล้วนะ
ตู่บอกเขาว่าเดี๋ยวเราตั้งกล้องไป
เออฝากฝากพี่ตู่บอกแฟนๆหน่อยว่าตั้งกล้องแป๊บนึง
มาแม่ถืออันหนึ่งนะพ่อพ่อให้แม่ถืออันหนึ่งแม่ใช้ยัน แม่ใช้ยันเอา
ก็เอาสีแดงสวยๆดีที่เขียนอนนา อ่า
เขียวแดงเลย
เขียวแดง คือแม่จะคุมคริสต์มาสไปถึง แม่จะคุมไปถึงปีใหม่เลยปะเนี่ยธีมเนี้ย แม่พ่อบอกแอนนาสู้ๆ พี่พี่ต้อนรับน่าน่ารักมาก พี่นามคะพี่บู
เดี๋ยวถ้าพี่น้ำให้สัญญาณนะพี่บูตั้งกล้อง
ไม่เจอตะกี้ที่พี่บูให้ถ่วงเวลาไง ให้ไปตั้งกล้องพี่น้ำฝากดูหน่อยว่าเสร็จยัง พร้อมนะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กล้องพร้อมไหมคะ กล้องพร้อมนะ โอเค มาหนึ่งสองสามมา อู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ว้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้น้องแอนนานะคะตัวแทนคนไทยในฮิวสตัน
ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสวยมากเลย
นี่นะคะ พลังจากคนไทยนะคะ ทุกคน สี่พันแปดร้อย คนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไป พลังคนไทยที่ฮิวสตันนะคะ สวัสดีค่ะ เลิศมากดูสิอันนาแบบว่าตื่นเต้นมากนะคะ
ขอบคุณค่ะไม่เหนื่อยเลยเห็นแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว
เออ ดีต่อใจสุดๆ มีน้องอยู่ตรงนี้ด้วยดู น้องมาแอบถ่ายมาขอถ่าย
ไปตรงไปตรงนู้นไหมคะ
ก็เยอะเลยนะคะแฟนคลับดูสิ
ได้ได้
เยอะเยอะมากเลย
สวัสดีค่ะ thank you ได้ค่ะ
Sorry ขอโทษค่ะ ดูสิทุกคนอื้อหือดีใจแทนแอนนาจริงๆนะคะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันออกไปให้เห็นถึงพลังน้ำใจคนไทยนะคะ แล้วก็ความอบอุ่นของคนไทยที่มาต้อนรับแอนนานี่ แล้วแต่ละคนคืออื้อหือจึ้งมากนะคะ ใส่ชุดไทยมาเลยเลิศมาก
Let me hold the sign.
จากไหนนะคะคุณแม่
วัดป่าพุทธยานชูการ์แลนด์ค่ะ
จากวัดป่าพุทธยานชูการ์แลนด์นะคะเลิศมากคุณแม่เหนื่อยไหมคะ รอนานไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เราภูมิใจที่คนไทยธงไทยได้มาปลิวไสวในประเทศอเมริกา
งามมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะธงไทยเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อื้อหือเลิศมากเลยทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มีป้ายด้วยนะทุกคน
ก็ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณมากดีใจมากค่ะ ได้ค่ะ
อบอุ่นทั้งที่ไทยทั้งที่นู่นเลยจริงค่ะทุกคน
เย้
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
โอ้
บอกเลยนะทุกคน คนไทยนี่คือแบบว่า เหนียวแน่นทุกที่ในโลกจริงๆสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ